โอเคสวัสดีค่ะวิดีโอนี้เนาะจะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับtopic ของเราก็คือรูปเรขาคณิต1มิติ ทีนี้ในรูปเรขาคณิตอะค่ะมันจะแบ่งออกเป็น3ประเภทก็คือรูปเรขาคณิต1มิติ2มิติและ3มิติ ดังนั้นเรามาเริ่มที่รูปเรขาคณิต1มิติก่อนโอเคป่ะซึ่งไอ้รูปเรขาคณิต1มิติเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย จุด เส้นตรง ส่วนของเส้นตรง รังสี และ มุม เป็นต้น โอเคไหมคะ ดังนั้นไอ้รูปเรขาคณิต1มิติเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยจุดเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง รังสีและมุมเป็นต้น นี้เรามาดูตัวแรกจุด นะ1จุดนะ จุดเนี่ยในทางคณิตศาสตร์มันไม่ได้มีคำนิยามไว้ค่ะ ซึ่งไอ้จุดเนี่ย เขาไว้ใช้บอกตำแหน่ง เท่านั้น จุดใช้บอกตำแหน่งเท่านั้น ดังนั้นเราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ สัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะ เป็นสัญลักษณ์แทนจุด โอเคป่ะ และเราจะเขียน และจะเขียนอักษรกำกับไว้ เมื่อเราต้องการระบุชื่อจุด เช่น จุด A เราก็จะเขียนแบบนี้ แล้วใส่จุดด้านบน A อันนี้อ่านว่าจุด A ถ้าเป็นจุด ขอโทษ ถ้าเป็นจุด B ก็ใส่ B แล้วก็มีจุดข้างบนแบบนี้ โอเคเนาะ อันนี้คือจุดค่ะ ต่อไป 2 เส้นตรง เส้นตรงค่ะ มันจะเป็นเส้นตรงเนี่ย จะมีความยาวไม่จำกัด แล้วก็ ไม่คำนึงถึงความกว้างของเส้นตรงด้วย โอเคไหม โดย เราจะเขียนสัญลักษณ์แทนเส้นตรง สมมุติว่าเธอมีเส้นตรง AB แบบนี้ เส้นตรง AB อันนี้คือเส้นตรง AB นะคะ อันนี้เส้นตรง AB เนี่ย ถ้าอาจารย์จะเขียนสัญลักษณ์แทนเส้นตรง AB จะเขียนแบบนี้ค่ะ AB และเส้นตรงสังเกตง่ายๆ เส้นตรงจะเป็นเส้นตรงและขีดหัวลูกศรสองข้าง ให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีความยาวไปเรื่อยๆไม่จำกัดทั้งไปทางซ้ายก็ได้ ไปทางขวาก็ได้ ไปทางซ้ายก็ได้ ก็คือยาวไปเลยไม่จำกัด สัญลักษณ์ก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ AB เส้นตรง AB และมี หัวแบบนี้ที่เป็นเส้นตรง ก็คือมีหัวลูกศรสองข้าง ซึ่งไอ้เส้นตรง AB เนี่ยอาจจะเรียกว่าเส้นตรง BA ก็ได้นะลูก เราจะเรียกว่าเส้นตรง BA ก็ได้ หรือเราจะเขียนแบบนี้ก็ได้ BA แบบนี้ก็ได้ค่ะ เขียนได้2แบบเนาะ โอเคป่ะ ทีนี้ไอสัญลักษณ์เส้นตรง AB ค่ะ เธอจะเห็นว่าไอหัวลูกศรเนี่ยมันจะทำไม มันจะมีทั้งสองข้างถูกป่ะ แสดงว่าเส้นตรง AB เนี่ย การที่มันมีหัวลูกศรทั้งสองข้าง ความหมายของมันก็คือมันมีความยาวไม่จำกัด เราสามารถต่อเส้นตรงออกไปตามทิศทางของหัวลูกศรเนี่ยทั้งสองข้างได้โดยไม่จำกัด ดังนั้นเส้นตรง AB อะค่ะ มันจึง ไม่มีจุดปลายทางของทั้งสองข้าง เห็นปะ นี้ในทางปฏิบัติเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเขียนจุดแบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ย จุดแบบนี้ค่ะ ที่อาจารย์เขียนเนี่ย บนเส้นตรงก็ได้ โอเคไหมคะ เธอจะเขียนแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ A B แบบนี้ก็ได้ โอเคไหมคะ ซึ่ง ถ้าเธอเขียนแบบเนี้ย มันก็คือหมายถึงตัวนี้แหละ โอเคไหม นี้ไอ้ข้อมันจะมีข้อสังเกตค่ะ ข้อสังเกตแรกคือ1ของเส้นตรงนะ ข้อสังเกตของเส้นตรงแรกนะคะ ก็คือ เขียนข้อสังเกตก่อน ข้อสังเกต1เลยค่ะ มีเส้นตรงค่ะ เพียง เส้นเดียว เท่านั้น ที่ลากผ่านจุด2จุดที่กำหนดให้ แล้วก็2ค่ะ ข้อสังเกตที่2คือ เส้นตรง2เส้นเนี่ย ตัดกันที่จุดเดียวเท่านั้น ถ้าเธอมีเส้นตรง2เส้น เส้นตรง2เส้น จะตัดกันที่จุดเดียวเท่านั้น สมมติมีเส้นตรง2เส้นแบบนี้ อันนี้เส้นแรก นี่เส้นที่2เห็นปะ เธอลากยังไงอะค่ะ ถ้าเธอลากให้มันตัดกัน ยังไงยังไง เส้นตรง2เส้นมันก็จะตัดกันแค่จุดจุดเดียวคือจุดนี้ เห็นปะ นี่ถึงเขาบอกว่าข้อสังเกตเลยเส้นตรงมันจะตัดกันแค่จุดเดียวเท่านั้น เห็นไหม ต่อมาค่ะ ต่อไปเรา อันนี้คือเส้นตรงใช่ไหม ต่อไปเราไปดู3ค่ะ คือส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงคือ ส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลาย 2จุด ก็คือแบบนี้ มีจุดปลาย2จุดใช่ป่ะ แบบเนี้ย วาดเส้นตรงก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์วาดเส้นตรงก่อน เนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าส่วนของเส้นตรง ไม่ว่าจะเอียงยังไงก็ได้ เอียงอย่างนี้ก็ได้ มีจุดอย่างนี้ จุดปลาย แบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเรียกว่าส่วนของเส้นตรง เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งเห็นไหม มันจะเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรง ถูกปะ เนี่ย ถ้าเธอสังเกตเส้นตรง เห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงใช่ไหม เขาก็เลยเรียกว่าส่วนของเส้นตรง นี่ในการเขียนส่วนของเส้นตรงค่ะ ต้องกำหนดจุดปลายทั้งสองด้วย เช่นเขียนแบบนี้ อันนี้ก็คือส่วนของเส้นตรง AB ซึ่งไอ้ส่วนของเส้นตรงเนี่ย เราจะเขียนแทนด้วยแบบนี้ A B และขีดแบบนี้ลูก อันนี้คือสัญลักษณ์นะ ซึ่ง AB เนี่ยเป็นจุดปลายของส่วนของเส้นตรง AB A กับ B เนี่ย A และ B เนี่ยเป็นจุดปลายของส่วนของเส้นตรง AB ในทางปฏิบัติแล้วเราไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนเดิมลูก ไม่จำเป็นต้องเขียนจุดแบบนี้ ที่ปลายของส่วนของเส้นตรงทั้งสองข้าง คือเธอสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ A B แบบนี้ได้เลย ซึ่งมันก็หมายถึงตัวนี้แหละ ทีนี้เขาไม่ค่อยนิยมใส่จุดแบบเนี้ยลงไปเฉยๆ โอเคไหมคะ นี่ความยาว AB เนี่ย ความยาวของส่วนของเส้นตรง AB เนี่ย เราจะเขียนด้วยสัญลักษณ์ความยาวนะ ความยาวของส่วนของเส้นตรง AB เราจะเขียนด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ลูก M AB หรือ AB แบบนี้ เช่น ความยาวของส่วนของเส้นตรง AB เท่ากับ 10 เซนติเมตร สมมุตินะ ความยาวของส่วนของเส้นตรง AB เท่ากับ 10 เซนติเมตร เราก็จะเขียนสัญลักษณ์แบบนี้ลูก M AB แบบนี้เท่ากับ 10 เซนติเมตร หรือเธอจะเขียนแบบนี้ก็ได้ AB เท่ากับ 10 เซนติเมตร เห็นไหม หรือระหว่างระยะ หรือระยะระหว่างจุด A ถึงจุด B ก็คือส่วนของเส้นตรง AB หรือ AB หรือแบบนี้ ส่วนของเส้นตรง AB ระยะระหว่างจุด A ถึงจุด B นะ ก็คือส่วนของเส้นตรง AB แบบนี้ เธอเขียนแบบนี้ก็ได้ หรือ AB แบบนี้ โอเคไหมคะ นี่บางครั้งค่ะ เราจะใช้อักษรภาษาตัวพิมพ์เล็กของภาษาอังกฤษเนี่ย แทนความหมายของส่วนของเส้นตรง โอเคปะ ผ่านแล้วนะ ส่วนของเส้นตรงนะ ต่อไป C ค่ะ คือรังสี รังสีคืออะไร รังสีคือส่วนหนึ่ง รังสีคือส่วนหนึ่งของ เส้นตรงลูก ที่มีจุดปลาย เพียงจุดเดียวเท่านั้น เช่น เนี่ยค่ะมีจุดปลายเพียงจุดเดียวเท่านั้น A B แบบเนี้ยเนี่ยมีหัวลูกศรฝั่งเดียวเนี่ยเขาเรียกว่ารังสีจำไว้นะดังนั้นถ้าเป็นเส้นตรงจะมีหัวลูกศรสองข้างถ้าเป็นส่วนของเส้นตรงจะไม่มีหัวลูกศรแต่ถ้าเป็นรังสีจะมีหัวลูกศรข้างเดียว ก็คือฝั่งนี้ เห็นปะ ซึ่งเราจะเขียนแทนด้วยก็คือรังสี AB เนี่ย จะเขียนแทนด้วยแบบนี้ลูก A B และใส่สัญลักษณ์รังสีด้านบนแบบนี้ ก็คือมีจุดอันนี้จะสลับไม่ได้นะอันนี้จะสลับไม่ได้นะก็คือมันจะมีจุด A เนี่ยเป็นจุดปลาย หรือจุดเริ่มต้นของรังสี AB เราจะไม่สามารถถ้าเป็นรังสี AB เนี่ย เราจะไม่สามารถเขียนแทนด้วย BA แบบนี้ได้นะคะเพราะอะไรเพราะว่า BA เนี่ยมันจะแทนรังสี BA ก็คือรูปมันจะเป็นแตกต่างจากรูปตัวนี้ลูกถ้าเธอใช้เป็นแบบนี้ BA แบบนี้ หัวรูปที่ออกมามันจะเป็นแบบนี้ลูก ตัวนะ รูปที่ออกมาจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้จะเป็น B และตรงนี้จะเป็น A ถูกปะเห็นไหมแตกต่างกันไหมแตกต่างกันเพราะมันคนละตำแหน่งเห็นไหมลูก โอเคไหมคะดังนั้นถ้ามันเป็นรังสี AB เธอจะไม่สามารถเขียนเป็นว่าเฮ้ยรังสี BA ได้เพราะหัวลูกศรมันเป็นคนละฝั่งโอเคไหมจุดปลายเริ่มต้นเนี่ยคนละฝั่ง ซึ่งถ้าเธอเขียน BA หัวลูกศรก็จะเป็นแบบนี้หรือเขียนแบบนี้ นี่มันจะเป็นแบบนี้ขอโทษอันนี้ไม่ใช่ เนี่ย BA มันจะเป็นแบบนี้ โอเคไหมสัญลักษณ์ของรังสีเนี่ยมันจะมีหัวลูกศรแทงข้างเดียวแสดงว่ารังสีมันมีความยาวไม่จำกัดแต่ มันจะสามารถต่อรังสีออกไปในทิศทางของหัวลูกศรนะ เนี่ยต่อไปได้ไม่มีที่สุดของหัวลูกศรนะลูกโอเคปะ ทีนี้ในทางปฏิบัติแล้วรังสีมันไม่จำเป็นเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเขียนจุดตรงเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเขียนก็ได้ คือเธอสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้ ถ้าเป็นรังสี AB ใช่ไหม เธอเขียนแบบนี้ก็ได้ AB เนี่ยแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องใส่จุด โอเคไหมคะ อันนี้คือรังสีลูก ต่อไป5มุม มุมคืออะไร มุมคือรังสี มุมคือรังสีสองเส้นลูก รังสีสองเส้น ที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน รังสีแต่ละเส้นเนี่ย รังสีแต่ละเส้นเราจะเรียกมันว่าแขนของมุม และจุดปลายที่เป็นจุดเดียวกันเนี่ย เรียกว่าจุดยอดมุม แบบนี้ ถ้าเธอได้รังสีแบบนี้ อันนี้สมมติรังสีเห็นปะ มุมเกิดจากอะไร รังสีสองเส้น ที่มีจุดปลาย เป็นจุดเดียวกัน ก็คือจุดตรงนี้ เห็นปะ จุดเดียวกัน ทำให้เกิดอะไร ทำให้เกิดมุม AC AB เห็นปะ ซึ่งรังสีแต่ละเส้นเนี่ย AC รังสี AC รังสี AB เนี่ย เราเรียกมันว่าแขนของมุม เนี่ย อันเนี้ยแขนของมุม อันนี้ก็แขนของมุม และเรียกจุด A เนี่ย จุด A นะลูก และเรียกจุด A เนี่ย เป็นจุดยอดมุม จุด A นะ คือจุดยอดมุม เพราะมันทำให้เกิดมุม เห็นปะ โอเคไหม ดังนั้นถ้าอาจารย์เขียนก็คือ AB รังสี AB และรังสี AC เป็นแขนของมุม มี A เป็นจุดยอดมุม เราจะเรียกมุมว่ามุม BAC เพราะเกิดที่มุมตรงนี้ ดังนั้นมุมเนี่ยต้องอยู่ตรงกลาง ดังนั้นมุม BAC เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ลูก BAC แล้วสัญลักษณ์ตรงนี้บนตัว A บนตัว A นะลูก เพราะว่า A อยู่เป็นมุมเห็นปะ เนี่ย มุมมันอยู่ตรงที่ A หรือเธอจะเขียนแบบนี้ก็ได้ หรือนะ เธอจะเขียนแบบนี้ก็ได้ ปึ๊บ BAC ถ้าเขียนสัญลักษณ์แล้วไม่ต้องเขียนคำว่ามุม แต่ถ้าเธอเขียนคำว่ามุมแล้วไม่จำเป็นต้องเขียนสัญลักษณ์ โอเคไหม นี่ขนาดของมุม BAC เนี่ย ขนาดของมันนะ ขนาดนะลูก ขนาดเนี่ยของมุม BAC เราจะเขียนแทนด้วย เพิ่มตัว M ไปลูก M B A C หรือเธอจะเขียนแบบนี้ก็ได้ M ปึ๊บ ปึ๊บ B A C แบบนี้ เขียนไหม เขียนได้สองแบบ เช่น เขาบอกว่ามุม BAC เนี่ยมีขนาดเท่ากับ 45 องศา เราก็เขียนแทนด้วยเป็น M B A C เท่ากับ 45 องศาแบบนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์องศานะ หรือเขียนภาษาไทยก็ได้ เห็นไหมคะ ทีนี้เพื่อความสะดวกในการนำไปใช้ เราจะให้ใช้ตัวนี้ BAC สัญลักษณ์ตัวนี้เลย เท่ากับ 45 องศา ก็คือเขียนตัวนี้ เขียนแบบที่อาจารย์เขียนเนี่ย ก็ได้ เนี่ย สะดวก แทนขนาดของมุม BAC เท่ากับ 45 องศา โอเคเนาะ วิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันยาวเกินไป โอเคค่ะ สวัสดี